ส่วนก้าวไกลครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่ามาแรงแซงทางโค้งเพื่อไทยเลยทีเดียว นะครับในกระแสด้านบนที่มองเห็นนะครับทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ตามเวทีการปราศัยการหาเสียงทั่วประเทศเราก็เห็นนะ นะครับในโลกออนไลน์นี้ไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่เห็นการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลมีทั้งช็อตสั้นช็อตยาวมีการพูดมีการ ทำนโยบายกันออกไปแล้วพอไปลงในพื้นที่หาเสียงตามหัวเมืองตามเขตต่างๆก็จะเห็นว่ามีผู้สนับสนุนออกมาเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเปิดไฟนะครับเรียกว่าส่งแรงใจแรงเชียร์กันอย่างคึกคักเหมือนกัน
นี่ครับ นี่คือบุคลากรที่ทรงคุณค่าไปด้วย
ก็ถือว่าเป็นความพิเศษแล้วก็นโยบายที่ชูก็ไปที่ไหนก็ต้องพูด
คุณวุฒิวัยวุฒิและความเพียบพร้อม เสียดายครับ
ขึ้นเวทีดีเบตก็ต้องพูด
ที่ยังไม่ได้ใช้ความตั้งใจและความสามารถของท่าน
นะครับผู้จัดก็ต้องถามเรื่องนี้นะแล้วเขาก็ต้องพูดไปตรงไหนก็พูดอยู่เรื่องนี้ครับคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่จะมีการแก้ไข
ตอนเข้ามาเป็นสสนะครับอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปีก็ยุบพรรคอนาคตใหม่ไป ไม่เป็นไร
นะครับซึ่งก็ถูกโต้แย้งว่าเดิมนั้นบอกยกเลิกทีนี้พอมาหาเสียงบอกแก้ไขก็เลยถูกย้อนถามว่าเอาไงกันแน่เลิกหรือแก้นะครับคราวนี้หัวหน้าพรรคบอกแก้ไม่ได้เลิก
เสียงกรี๊ดอย่าเบาเสียงกรี๊ดอย่าเบาเขตสองอยู่ไหนเขตสอง
นะครับ คนที่ก็บอกว่า เลิกกับแก้แก้กับเลิกมันก็นำไปสู่การเลิกเหมือนกันนั่นแหละเออก็ว่ากันไปนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดยืนแนวทางของพรรคก้าวไกลนะครับที่
ปิยชาติ รุจิพรวสิทธิ์
ก็ชัดเจนนะครับว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
ตามติดตามติด สุทธสิทธิ์
นะครับกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมและจุดนี้ครับเป็นจุดที่รวมไทยสร้างชาติเขามาพลิกกลับว่า
โพธศักดิ์เขตสาม ไปกันต่อเลยไปกันต่อที่เขตสี่
ถ้าประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง
อัครพงศ์วรรณพงศ์
กาก้าวไกลเลือกไปด้วยความหวังในขณะที่รวมไทยสร้างชาติบอกว่าอาจจะถูกมองว่า เลือกไปเพราะความกลัวว่าถ้าเป็นไปอย่างก้าวไกลต้องการบ้านเมืองมันจะเป็นไปยังไงนะครับจะมีปัญหาอย่างไรหรือเปล่าเพราะงั้นมันจึงมีกลุ่มคนที่
เสนีหานศรีเขตห้า ไปกันที่เขตหกเขตหก
ที่ถูกเรียกว่าช้างป่วยจะใส่ใส่ช้างออกมาลงเลือกตั้งในคราวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจคุณปิยบุตรไปขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็โพสต์
สามารถ ธนะบุญชัยสุข
เฟซบุ๊ก เอาไว้นะครับบอกว่า
เขตเจ็ดตามมาเขตเจ็ดตามมาอุดมเพชรอ่อน
ให้เราได้เข้าไปมีอำนาจรัฐเพื่อผ่าตัดใหญ่ประเทศไทยและอย่ากังวลกับยุทธศาสตร์อะไรทั้งสิ้นอยากเห็นประเทศเป็นแบบไหนอยากให้ใครบริหารประเทศ
ยาวกันไปที่เขตแปด
กาทันทีไม่ต้องกังวลใจครับนี่คุณ
กำพลแก้มศรี
ปิยบุตรนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะว่าถูกตัดสิทธิ์
ตามกันมาด้วยวุฒิศักดิ์พิมพิสาร
นะครับตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ ก้าวไกลเองก็ต้องมาเผชิญในช่วงนาทีท้ายๆกับเรื่องของคุณสมบัติหัวหน้าพรรคคุณพิธา นะครับคุณพิธาที่ถูกคุณเรืองไกลไปยื่นให้กกต.ได้ตรวจสอบว่าคุณพิธาถือหุ้นสื่อนะครับ ไอ ที วี นั้นน่ะผิดกฎหมายการ เป็นผู้มีคุณสมบัติที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งได้หรือไม่นะครับซึ่งก็มีมุมมองทั้งคนที่บอกว่าไม่ผิดหรอกครับ ไอ ที วี มันไม่ได้มีอยู่แล้วมันไม่ได้มีโทรทัศน์สถานีนี้แล้วแล้วก็ไม่ได้ทำกิจการแล้วมีบริษัทไว้เพื่อ วัตถุประสงค์บางประการเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ผิดส่วนอีกฝ่ายว่าในเมื่อกฎหมายเขียนว่าห้ามถือหุ้นสื่อเมื่อยังคงถืออยู่ก็ถือว่าเป็นความผิด เพราะงั้นคนที่จะวินิจฉัยไม่ใช่ผู้ร้องและไม่ใช่นักวิชาการแต่เป็นกกต.เบื้องต้นและศาลรัฐธรรมนูญครับคุณผู้ชมครับทีนี้จะวินิจฉัยทันเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งอันนั้นก็ดูกันต่อไปเรื่องนี้สำคัญทีเดียว